สวัสดีครับ ปัญหาของคนเล่นเกมนะครับก็คือบางทีเราเจออุปกรณ์เสริมที่เราชอบมากๆเลย เช่นอย่างกรณี KontrolFreek นะครับพอเอามาใส่กับ Joy Pro แล้วมันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้พอจะเอา KontrolFreek นะครับไปใส่กับ HORI Split Pad นะครับกลายเป็นว่าต้องยอมให้ HORI Split Pad เป็นรอยสักหน่อยนะครับแต่ใส่แล้วก็จับได้ดีมากๆเลยนะครับผม เดิมที่นะครับเจ้า HORI Split Pad นะครับเขาก็มีเอกลักษณ์ก็คือจับได้ถนัดแล้วก็มีปุ่มเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเราสามารถติดตั้งปุ่มเทอร์โบได้ด้วยนะครับแล้วเราก็สามารถติดตั้งปุ่มเสริมเพิ่มขึ้นมาด้านหลังอีกจุดหนึ่งนะครับทำให้มันมีทางเลือกเวลาเราปรับแต่งนะครับตรงนี้เราทำได้ทั้งฝั่งด้านจอยด้านซ้ายแล้วก็จอยด้านขวานะครับเราสามารถเลือกได้อิสระเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานนะครับก็จะยืดหยุ่นมากๆเลยแต่ทีนี้เวลาเพื่อนๆเล่นโหมด handheld นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเคยใช้ Joy-Con มาก่อนนะครับเราถ้าเกิดเราได้จับตัว HORI Split Pad นะครับเราก็จะสังเกตว่า Joy-Con มันจับไม่ค่อยถนัดเลยเพราะฉะนั้นเวลาผมเล่นเกมนะครับผมก็จะชอบใช้ setting ชุดนี้นะครับผมแต่ก็ต้องเตือนเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดหน้าจอของเพื่อนๆนะครับมีการติดเคสบางครั้งเคสบางตัวนะครับมันอาจจะใช้งานร่วมกันไม่ได้ก็อาจจะต้องสละเคสออกไปนะครับผมอย่างตัวนี้ผมไม่ได้ติดเคสอะไรนะครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับมันก็เลยทำให้เวลาผมใช้งานก็สะดวกดีนะครับตัวจอยจับได้ถนัดมากๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะกระชับมือแล้วก็ที่สำคัญพอมันไม่มีระบบสั่นไม่มี gyro นะครับทำให้น้ำหนักมันเบานะครับมันก็เลยทำให้เวลาเราถือเล่นนะครับก็ไม่ล้าไม่เหนื่อยนะครับไม่หนักมือ เดี๋ยวเราลองมา test ดูนะครับกับเกมที่ไม่ได้เน้นพวกระบบสั่นหรือว่า gyro กันนะครับก็คือเกม arcade ยุคก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองกับ Final Fight นะครับ ตัวเกม Final Fight นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับมันก็คือเป็นเกมแนวที่ว่าเดินไปแล้วก็ต่อยศัตรูตามฉากนะครับแต่ทีนี้เวลาเราต้องกดต่อยนะครับเวลาเราตู้เกมเราต้องกดปุ่มแบบปั๊มเลยนะครับรัวๆรัวๆนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติถ้าเรามี setting ของ HORI Split Pad นะครับ เราก็จะสังเกตว่าเราสามารถเลือกใช้ปุ่มได้ เดี๋ยวเราลองมา controller กันหน่อยนะครับผม นี่นะครับปุ่ม B ใช้ในการต่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้มันกลายเป็นเทอร์โบดูนะครับผมก็เลือกให้กดเทอร์โบเอาไว้นะครับเพราะมันจะใช้งานง่ายๆเลยนะครับผม เห็นไหมฮะตอนนี้ผมกด B ค้างไว้เทอร์โบแล้วเห็นไหมฮะต่อยรัวเลยนะครับหรืออย่างปุ่ม A เป็นปุ่มกระโดดนะครับแต่ทีนี้บางทีนะครับผมอยากจะเอามือด้านหลังนะครับเช่นบางทีเราใช้มือจับตัวจอยนะครับผมจะเอาด้านหลังนะครับเช่นอย่างใช้นิ้วกลางนิ้วนางนะครับในการแตะๆมันนะครับผมก็สามารถ setting ให้ด้านหลังนะครับกลายเป็นปุ่มกระโดดได้ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะให้ตัวปุ่มเสริมนะครับเราก็ให้มันกลายเป็นปุ่ม A เห็นไหมฮะตอนนี้ปุ่ม A เป็นปุ่มกระโดดนะครับทีนี้พอผมแตะด้านหลังกระโดดแล้วเห็นไหมฮะ งั้นตรงนี้นะครับผมพอมันใช้งานนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเราเอา HORI Split Pad นะครับแล้วก็มาใส่กับ KontrolFreek นะครับใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ทีนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าอย่าถอดเข้าถอดออกนะครับเพราะว่า setting ชุดนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ HORI นะครับมันคนละบริษัทกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ setting นี้นะครับก็คือใส่แล้วใส่เลยนะครับเพราะว่าถ้าถอดเข้าถอดออกเวลาเห็นรอยแผลตรง ผิวอนาล็อกมันก็ไม่โอเคอะเนาะนะครับ แต่เวลาที่เกิดเราครอบไปแบบนี้มันจะไม่เห็นผิวอะไรนะครับ ส่วนตัวกระเป๋ามันนะครับ เวลาพกพานอกบ้านนะครับ ก็ถ้าเราจะหาซื้อก็คงจะต้องหาชุดที่มันใช้กับตัว HORI Split Pad นะครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์มันจะใหญ่กว่าชุดเดิมที่มันเป็น Joy-Con นะครับมันถ้าเกิดเราได้กระเป๋าชุดของเขา มันก็จะสามารถใส่แล้วก็ถือออกไปนอกบ้านได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็เป็นอีก setting นะครับที่เวลาผมใช้งานนะครับ บางทีก็เอาไว้เล่นในบ้านนี่แหละครับขี้เกียจต่อโทรทัศน์หรือว่าบางทีก็เอาไปเล่นข้างนอกบ้านนะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ง่ายๆ แล้วก็ใช้งานได้ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งเป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองดูกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบแล้วก็อยากจะหาซื้อนะครับ ก็ลองหาดูแล้วกันนะครับผมนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ